สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว รับวงในของเจ้าผู้ชายสายด่วนมื้อนี้โทรมาแต่เช้าเลยค่ะเนาะฟันมาสามตัวบนสองตัวล่างสี่งวดติดเพิ่นว่าสี่งวดติดงวดที่แล้ว7887แต่ว่างวดที่แล้ว เพิ่นบ่ได้ให้มาพี่น้อง งวดนี้ให้มาแต่เช้าเลยซื้อท่านอยู่ดอก2 โมงกว่า FC เพิ่นก็โทรมาหาหลายหลายพี่น้องเอาคันได้รับสายหรือว่าบ่ได้รับก็ขออภัยเนาะค่ะ เพิ่นว่าชุดนี้สร้างพญานาคสร้างลานถ้ำสร้างให้มันแล้วเด้อเพิ่นว่ากาบนปู่บนย่าว่าให้แตกสามโตอยู่ก็สิได้เอาย่าศรีปทุมมามาเนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็สิเริ่มสร้างกำลังเริ่มเฮ็ดเริ่มสร้างเนาะค่ะ ผู้เพิ่นได้4664เพิ่นก็ร่วมบุญมาผู้ละเล็กละน้อยเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ได้บ่หลายดอกก็แทบบ่ได้ละเงินพันกว่าบาทเนาะแต่ว่าก็สิสร้างให้ FC เพราะว่าสิเฮ็ดฐานพญานาคก่อนคุณหมอเพิ่นว่าวงในผู้ชายเพิ่นว่า หางเดียวสามตัวบนสองตัวล่างสี่งวดติดสี่งวดติดสี่งวดติด งวดที่แล้วเขาไม่ให้เรางวดนี้ เขาให้แล้ว
คนเดิมใช่ไหม
แม่นค่ะ แล้วก็ล่ออาจจะมีเม็ดเดียวช่วงสายๆ แต่ว่าเบิกทรัพย์ก็รอก่อนแต่ว่าชุดนี้ได้มาแล้วก็ฟ้าวปล่อยเลย เดี๋ยวมันสิเป็นคืองวดนั่นโจนบ่บ่าย 2บ่าย 3ก็บ่ได้เลขพี่น้องค่ะกะเพิ่นฟันมาแล้วล่ะสามตัวบนสองตัวล่างนอกจากว่าเพิ่นสิมีเจาะหางเดียวเม็ดเดียวอีกเที่ยเท่านั้นเนาะ FC ไปตัดสองตัวเด้อสามตัวนั่นชุดบนตัดสองตัวชุดล่างก็ตัดสองตัวเนาะเบ้าก่อนไปฟังเลขเพิ่นก็มาฟังเบิกทรัพย์ฝันจะค่ำเนาะพี่น้องบาดนี้ฝันเมื่อคืนนี่คืออยู่ดิฝันว่าได้ข้าวโพดมา2 ตันเงินซื้อข้าวโพด2 ตันก็เงินหลายเติบ แต่ว่ามาขายพอขายได้แค่อัน2,000บ่ขายได้2,000ซื้อข้าวโพดเบิด14,000ว่าซั่นฝันเมื่อคืนนี่หรือว่าเลขสิเข้าโพดเข้าโพบ่ฝันเห็นข้าวโพดฝันว่าได้ขายข้าวโพด แต่ว่าก็ฝันก่อนได้เลขอยู่ เอามาฟังเสียงเพิ่นจักหน่อยเนาะ
จ้า
457
เดียวน่ะ ที่ว่าแล้วก็มันมีอะไรนะมันมี3-4เบอร์นะที่ว่าตรงๆแล้วมันมีเขากาวงให้57ตัวนี้
ใช่ 57
และ สามตัวเขาให้457ตัวเดียวและข้างล่าง58
อืม
ลืมจ้ะล่ะ เลขบน57แคน
โอ
เดี๋ยว้อันจับออกมาให้ก่อนบ่หันลืมจับพี่น้อง
ครับจับออกมาให้หมด
เน้นได้เด้57วงกลมเพิ่นว่าลืมวงให้เพิ่นเกือบแต่ว่าตัวอื่นก็ตัดเอาในเด้อพี่น้อง เฮาอ่อนเขียนตามเพิ่นว่าเนาะ
อืม
อาจจะเป็น
เขียน47นะเบิกครับ
แม่นบ่เอานำเตะ
เดี๋ยวว่าไม่ถูกอีกนะ
คือดังแต่ว่า47
อ่ะ
เขียนไปโลดเนาะคอยวงเนาะ
เขียนเลยเขียนเลยเขียนเลยครับ
แต่ว่าเราให้วงเลย57เพิ่นว่า คืออยู่ได้ล่ะเบิกทรัพย์แห่งฝันว่าอันปลาคอแลนเขามืออยู่
อืม
วงให้เราก่อนบางหันบ่ละเอียดปานใดแยกเลยเนาะ
แยกเลยครับ
เดี๋ยวถูกมาเดี๋ยวแยกไม่เป็นถูกตรงไหนปฏิว่า
อืม เดี๋ยวว่าไม่ถูกอีก อืมครับ
อันผู้ให้ก็เครียดอยู่เด้อันให้ละว่าบ่ถือขนาด นี่เนาะเราก็ตัด45นะคะ FC มัน457บนเนาะวงกลมที่57แล้วก็ตัด 45 47ถือว่าครบล่างก็มาหางเดียว58กลับเอาเองเด้อบ่กลับให้
ครับ
ก็น่าสิกลับเป็นอยู่ดอกมั้ง
ไม่ต้องกลับหรอกเดี๋ยวเขากลับเองหรอก
เนาะ เอาผู้ใดจะร่วมสร้างทั่วมาเด้อค่ะ เพิ่นว่า สิให้จนกว่าสิสร้างแล้วเพิ่นเด้แต่ว่า ให้คักเลยเด้งวดนี่ ให้จนกว่าจะสร้างพญานาคสิมีอันย่าศรีปทุมมาปู่องค์ดำปู่เพิ่นชื่อปู่ตารัตนนาคราชแล้วก็ปู่ฤาษีเนาะค่ะ ก็สิเฮ็ดหอธรรมขึ้นนำไว้ถ้าสวดมนต์เนาะไว้ถ้า FC มาปฏิบัติธรรมนำก็สิสวดมนต์วันสำคัญเพิ่นมักมาโฮมมาตุ่มกันเนาะ พร้อมไปเนาะค่ะทางคุณ
อืมนะขอดูหน่อย
รับวงในผู้ชายเจ้าผู้ชายสายด่วนโทรมาเมื่อเช้านี้ เม็ดเดียวหางเดียว457 57วงกลมไว้เลยเห็นปะ ล่างล่าง58เนาะค่ะส่วน2ตัวบนตัดออกมานำ47แล้วก็45นะคะดังใครแซวเนาะ45นี่พี่น้องงวดนี่เป็นจังไดซื้อได้บ่4554คือดังคักแท้
ดังเหรอครับ
ดังหันแล้วปล่อยสู่สำนักกะโลด
โอ้มันมาจากไหนเนาะ 4554เนี่ย
เฮ้ยเมื่อวานไปเฮ็ดคลิปมาพอแต่45เด้อ แล้วแต่ FC พิจารณามีข้าวมีหลุดเป็นการวิเคราะห์แนวทางตัวเลขเนาะค่ะ
ครับ
คืองวดวันที่16ตุลาคม2568คุณหมอไขมาสะ รู้สึกว่าให้มางวดแรกกับเขาเลยงวดสองบ่ได้เนาะ
ครับเอาขอฟังอีกสักรอบหน่อยครับผม
บ่ได้บ่นับเนาะ บ่ได้เพราะบ่นับ อันนี้ก็ถือว่าเพิ่นให้มาแต่เช้า
อ่า อืมมาแต่เช้าเลยนะเบิกทรัพย์เนาะ
รอบ แต่ถ้ามีเปลี่ยนแปลง หรือว่า
4 5
เกิดอีหยังขึ้นหรือว่าสิมีแคนๆเน้นๆก็สิรายงานด่วนให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อค่ะ
ยังจะมีอีกเหรอเนี่ย
เอาจนกว่าวินาทีสุดท้ายคุณหมอเรามีเซอร์ไพรส์ตลอด
โอ้ยเนาะ
ที่เขาให้457ตัวเดียวนะ
เออ
ที่ว่าแล้วก็มันมีอะไรนะมันมี30เบอร์นะที่ว่าตรงๆแล้วมันมีเขากาวงให้57ตัวนี้
ใช่ 57
และ สามตัวเขาให้457ตัวเดียวและข้างล่าง58
457แล้ว
ให้มาแค่นี้
แม่น
คนเดิมไหมใช่เพื่อนคุณหมอไหมคนเดิมไหม
โตเน้นเลย ก็ใช่อาจจะใช่ค่ะ เพราะว่า
ท่านไม่ได้บอก
เพิ่นก็บ่ได้บอกแหม
อืม
สิแม่นนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้บอกแหมเพิ่นบ่ปากหลายเลยงวดนี้เพราะว่า เห็นไหมวันนั้นดังเขาก็ไม่ส่งเลยไม่ได้เลย
ครับผมอืม
งวดนี้ ปกติเพิ่นบ่ฟันเม็ดเดียวจังซี่เด้
อืม
บ่ฟันเม็ดเดียวจังซี่เด้พี่น้องอ่ะผู้ใดมักก็ไปหาหยิบลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านอันนี้ก็บ่ได้รับประกันตัวเลขว่าล็อกออกล็อกอะไรเนาะแต่ว่าฉายาเพิ่นเป็น
เขาส่งมา
ล็อกวงในเจ้าผู้ชายเป็นฉายาเนาะค่ะ ให้มา 457 57 บน ฟัน 58 ล่างเนาะค่ะเฮาก็มาจับให้เพิ่นเองเนาะทางแอดก็มาตัดให้เองย่าน FC ตัดบ่เป็นคือ 47 แล้วก็ 45 เนาะค่ะ เพราะว่า 3 ตัวเพิ่นให้วินเอาบางคนบ่วินซื้อเลขบ่เป็นบ่วินบางคนซื้อแต่บนบ่ซื้อล่างยามมันถูกมากค่ะว่า บ่ถูกจังซี่นะแต่สำหรับความรอบคอบของทางช่องกะ
ครับ
ซื้อบนซื้อล่างกลับด้วยนะคะ3ตัวก็ตัด2ตัวบนล่างกลับด้วยไผสิไปเดาถือว่าสิออกบนหรือล่างเฮาซื้อบนบางที่ออกล่างเสียใจ นั่งไห้อยู่ก็มีโอ้ยเสียดายซื้อแต่บนเพิ่นว่า
แต่ก็มี
แม่น
ใกล้ๆเวลาจะออกมีอยู่
จะย้ำอีกอยู่นะตอนเที่ยงหรือไม่ก็สัก10
ถ้าท่านโทรมา ถ้าท่านโทรมา
โมงตอนเที่ยงแกจะบอกว่าจะโทรมาย้ำอีกนะคะถ้าไม่เปลี่ยนแปลงก็ตัวนี้ล่ะแต่ถ้าเกิดว่ามาเม็ดเดียวหางเดียวเพิ่นจะโทรมาอีกรอบหนึ่ง
ครับผมพิมพ์รอไว้เนาะ
น่าจะเที่ยงเที่ยงเพิ่นว่างี้
เอาให้ทันนะเอายกให้ดูอีกรอบนึงครับ
ค่ะ แต่ถ้าเพิ่นโทรมาเบิกทรัพย์ก็จะรีบเลยเนาะค่ะสิฟ้าวบ้อก
โอ
FC เลยบ่กักบ่บังที่ยัน FC บ่ได้ ส่วนทางช่องนี้ บ่ค่อยหมานพี่น้องซื้อเลขนำคนบ่ค่อยหมานก็เลยบ่ซื้อเนาะค่ะงวดนี้
ครับผม
ซื้อแต่เลขเจ้าของพองวดนี้นะ
เอาขอบคุณเบิกทรัพย์ครับ
ค่ะ
เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม